สวัสดีค่ะต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการที่บอกเลยว่ามีแต่ความน่ากลัวความขลังความแบบ ก็คือน่ากลัวนึกออกไหมโต๊ะมูบูชาจ้า แน่นอนครับเจอโต๊ะมูบูชาต้องเจอกับอ่องอ่องนะครับพิธีกรใช้คำว่าพิธีกรสายมูได้ไหมก็พยายามจะเป็นพิธีกรสายมูอยู่เพราะว่าอะไรเพราะก็ไปกราบไหว้บูชามามากมายนักจริงๆนะครับชีวิตเราต้องขับเคลื่อนด้วยการมูเตลูจ้ะและวันนี้นะครับเราจะมาเจอกับแขกรับเชิญที่บอกเลยว่าก็เป็นหนึ่งคนที่คือก็ไม่แน่ใจว่ามูไหม หรือเขามีเหตุผลอะไรที่เขาจะมูหรือเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่มูต้อนรับด้วยนะครับหม่อมเอ็ม อรรถพลจ้า
ขอบคุณครับ
หม่อมเอ็มดูหิวข้าวและหม่อมเอ็มดูเพลิดเพลินกับโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ของเรา
เอามาวางไว้ต้องกินครับพี่ครับ
หม่อมเอ็ม
ครับพี่
บางทีเราวางไว้ วางไว้นานแล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะตรงเนี้ย
อาทิตย์กว่าแล้วเหรอ
อะไรนะ
อาทิตย์กว่าแล้วเหรอ
หม่อมเอ็มก็พูดเกินไปเดือนกว่าจ้า
<laughs> อร่อยอร่อยเหมือนเดิม
นะครับอ่ะต้อนรับหม่อมเอ็มด้วยนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างจ๊ะ
ก็ถ่ายละครครับพี่อ๋อง
ครับผม
แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับพี่
อือหือ
เป็นไอศครีมกะทิสดครับ
ทำจริง
อุ้ยตกใจ
<laughs> ตกใจเหมือนไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ทั้งๆที่ก็บอกไปแล้วนะตั้งแต่เข้ามานะ
ทั้งที่เมื่อกี้เกือบจะกินแล้วด้วยซ้ำ
ใช่
รายการมูเตลูถ้าจะไม่พูดเรื่องมูมันเป็นไปไม่ได้
ครับพี่
ต้องถามก่อนเลยว่าคำว่ามูเตลูสำหรับชีวิตหม่อมเอ็มเป็นยังไงครับ
เอาจริงๆเลยผมไม่คนไม่ค่อยมูเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไร มากคือหมายถึงว่า
มีเหตุผลไหม
มีเหตุผล
ครับ
มีเหตุผลตรงที่ว่าผมแค่มองในเรื่องของการขอพรหรืออะไรเงี้ยเหมือนเทรนด์
อือหือเหมือนเป็นกระแส
มันเป็นกระแสคือผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่
ลบหลู่
หรือว่าไปก้าวก่ายความเชื่อของใครนะพี่
อือหือ
คนที่มีความเชื่อคนที่เขาสัมผัสสิ่งนี้ได้อันนี้เราต้องปล่อยเขาเพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะมีคลื่นมีพลังงานที่สามารถจูนติด
อ่ะพูดตรงๆอันนี้อยากฟังนะเพราะอย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ ครับพี่
แบบไม่มีเงื่อนไขถ้าจะใช้คำว่ามูไปก็คือมูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะมีแต่เพื่อนที่แบบคุยกันภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันไออย่างท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยอย่างเราเงี้ยเราเชื่อแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเพราะอะไรอย่างเราไปขอแล้วเราได้อย่างเงี้ยเออนึกออกป่ะ
ครับ ครับ หนึ่งผมก็อาจจะไม่ได้สนใจด้วย
จ้ะ
สองผมก็อาจจะไม่ได้ยังไม่เคยเจอของจริงด้วยพี่อ๋องหมายถึงว่ายังไม่เคยเจอของจริงยังไม่เคยเจอเฮ้ยสถานที่เนี้ยไปแล้วขอแล้วได้แน่หรือว่าจะต้องมีพิธีกรรมแบบไหนที่ทำแล้วเอ้ยจะทำให้เราได้รับผลแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อืม ครับ อือหือ
ผมเองก็ผมก็อาจจะไม่เคย ทำ
อืม
มันก็เลยอาจจะส่งผลทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เชื่อสักเท่าไหร่ก็เลยจะเชื่อในบางเรื่องเป็นเรื่องๆไปเป็นบางเทพเป็นบางองค์อย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ งั้นเอางี้องค์ไหนเทพไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมากเลยแล้วเราแบบเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ผมไหว้พระพุทธ
พระพุทธ
พระพุทธพระประธานใหญ่พระใหญ่พระที่มีความเป็นมาแบบมีตำนานยาวนานสถานโบราณอะไรอย่างเงี้ยสถานปฏิยกรรมโบราณ
ครับ อืม หลวงพ่อคนนู้นหลวงพ่อคนนี้ที่มีแบบประวัติที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเรื่องจริง
อะไร ประวัติ เอ้ย อะไรอย่างนี้พี่ที่เป็นเกจิอาจารย์หลวงพ่อคูณหลวงปู่ทวดผมไม่ติด
อ่าฮะ อ่า จ้ะ
ผมก็ถือว่าผมเคารพแล้วก็ ขอพรกราบไหว้เป็นเรื่องปกติ
อือหือแต่อย่างอย่างอย่างองค์ที่แบบเอ็มเชื่อจริงๆอย่างเงี้ยเกจิอาจารย์หลวงพ่อต่างๆเนี่ยมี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 องค์ไหนบ้างครับ
อืม ผมขออนุญาต
เอาได้
อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อที่พ่อผมเขาก็จะฝากเอาไว้ให้ผม
จ้ะ
อันนี้เป็นพระหลวงพ่อบุญมีนะครับวัดเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้ง
อือหือ จ้ะ
อันนี้ก็เป็นวัดที่เป็นวัดเก่าแก่มีตำนานนานมากแล้วพ่อผมเนี่ยก็เป็นเด็กวัดเอางี้ดีกว่าเป็นเด็กบ้านนอกชาวไร่ชาวนาก็จะมีความคุ้นชินกับวัดพื้นที่นั้นอะไรเงี้ยครับก็จะศรัทธาหลวงพ่อองค์นี้ตั้งแต่ทุกรุ่นทุกรุ่นมาก็จะปลูกฝังให้ผมเนี่ยเชื่อศรัทธาในพระรูปนี้ในวัดนี้แล้วผมก็จะมีมีองค์นี้ที่จะติดตัวไว้บ้าง
อืม อือหือ อืม
เวลาไปไหนถ่ายละครต่างจังหวัด
จ้ะ
ถ้าไม่ลืมก็จะเอาไปด้วย
อ่า
อ่าอะไรอย่างนี้แต่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้อ่าห้อยใส่ไว้ในทุกๆวันอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นนะครับพี่
ครับ จ้ะ อือหือซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเกริ่นเรื่องคุณพ่อคุณพ่อมอบให้มา
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งเพราะคุณพ่อบวชด้วยหรือเปล่าเราจึงชอบที่จะเรื่องของหลวงพ่อชอบวัดชอบจะเข้าวัดอะไรอย่างงี้
ครับ มีส่วนครับมีส่วนก็คือผมมองว่าพระพุทธศาสนานะครับเราเราเราก็อาจจะมุ่งไปในทางเรื่องของพระธรรม
ครับ อือหือ อือหือ
หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า
ครับ
อะไรทำนองนี้พี่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของอาการบนบานศาลกล่าวขอให้ร่ำขอให้รวย
อืม
แต่อาจจะเป็นเรื่องของการที่ตั้งจิตภาวนาอยากให้ใจมันจิตสงบการปล่อยวางการวางความทุกข์อะไรประมาณนี้มากกว่าใช่
อือหือ งั้นแสดงว่าเราไม่เชื่อว่าพระพุทธเนี่ยสามารถมูเตลูได้
ไม่ได้ถึงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะมูเตลูในการขอในการที่แบบขอพรขนาดนั้นนะพี่
อะอย่างพี่อย่างเงี้ยไม่ว่าพี่ไปที่ไหนพี่ก็จะขอพรหรือถึงขั้นแบบบนบานศาลกล่าวเลยถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่เขาว่ากันว่าแบบศักดิ์สิทธิ์นะอย่างเงี้ย
อันนี้อ่า
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหรือว่าพระพุทธหรือว่าองค์เทพ
ครับ
ถ้าพี่มีโอกาสที่จะแบบว่าต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวมากๆอะไรเงี้ยหรือกระทั่งบนบานศาลกล่าวเงี้ยพี่ก็จะบนบานศาลกล่าว
อืม ก็อันนี้แล้วแต่คนแต่ผมเองก็อาจจะเป็นวิธีง่ายๆอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
เออ
ตั้งโต๊ะหมู่บูชาขอพรแล้วก็เพื่อที่จะเออถ้าได้สิ่งเนี้ยผมจะกลับมา
อือหือ
แก้บน
ครับ
ถวายหรือว่าเป็นการไปสัญญิงสัญญาอะไรไว้อย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ได้ถึงขนาดขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ ครับ
ก็อาจจะเป็นการก็ขอพรตามปกติครับขอให้มีชีวิตที่เรียบง่ายสบายๆไม่ติดขัดอะไรไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทุกคนในครอบครัวอยู่ดีกินดีมีความสุขขอให้มีงานมีอะไรเข้ามาก็ประมาณนี้
อือหือ อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมผมเองอาจจะเป็นมุมแบบนี้
ครับ จ้ะ
ครับ
ซึ่งเราสายการแสดงเนาะ
ครับ
อย่างแบบองค์เทพที่เกี่ยวกับการแสดง
ครับ
เรามีแบบนับถือบูชาไหม
ผมก็จะมีพ่อแก่ฤาษี
พ่อแก่ครับ
ครับ พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ผมก็จะมีแค่นี้
อ่ะอย่างเล่าเรื่องความศรัทธาเกี่ยวกับพ่อแก่ให้เราฟังหน่อยสิ
ตลกนะครับคือผมเกิดมาจากครอบครัวตลก
ครอบครัวตลก
ครับแล้วก็พ่อผมเนี่ยก็เป็นคณะลิเกเก่า
จ้ะ
มีพ่อแก่เป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่แล้ว
อือหือ
นะครับแล้วก็ตลกทุกคนเนี่ยฮะก็จะยึดเหนี่ยวพ่อแก่
อืม
อ่าฮะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมให้ความเคารพศรัทธา
ครับ
บูชาได้
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าผมให้เหตุผลในการที่ผมสามารถที่จะแบบเคารพท่านได้
ครับ
เพราะด้วยความที่มีตำนานและมีมานานมากแล้ว
อืม
อย่างไม่ว่าจะเป็นคณะลิเกเขาก็จะมีเศียรพ่อแก่ไว้ข้างหลังเวทีหรือว่าก่อนทำการแสดงขึ้นเล่นตลกเนี่ยไหว้พ่อแก่นึกถึงพ่อแก่
เอาแน่นอนสาย
แน่นอนสายการแสดง
สายการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบูชาพ่อแก่อยู่แล้วอืม
บูชาพ่อแก่ครับนอกจากนั้นก็ยังมีพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งศิลปะการแสดง
ครับ
ครับก็ผมให้ได้
มีเหตุการณ์ไหม
โอ้โห
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าหุยพ่อแก่มีจริง
คือ คือผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อาจจะสัมผัสกับสิ่งเร้นลับไม่ได้ก็ได้นะพี่อ๋องแต่ว่าพ่อผมเนี่ยที่บ้านเนี่ยอย่างก็ตำหนักคือมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างพี่กุมารทองพวกเจอกันเยอะมากครับใครที่ไปที่บ้านผมเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยนอนกันแทบไม่ได้จะเห็นเด็ก
อืม จริงเหรอ
จริงพี่
หุยน่ากลัว
จะเห็น จะเห็นเด็กแบบว่าตัวเล็กๆมีจุก
อ่า
มีจุกมาเท้าสะเอวอยู่ตรงบันไดบ้าน
อย่างนั้นเลยเหรอ
คือจริงพี่ถ้าคนไม่เคยไปบ้านผมสมัยก่อนนะถ้าเป็นคนแปลกหน้าแปลกตามานะแบบไม่เคยมาบ้านเนี้ยเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะแต่เป็นญาติเราแต่ไม่เคยมา
น้องก็ออกมาดูหน่อย
ออกมาดูหน่อย
อุ้ยน่ากลัว
มาเท้าสะเอวอยู่บันไดบ้านอันเนี้ยทำให้คนตกใจบางคนวิ่งตกใจลงมาปุ้งปุ้งปุ้งมาก่อนใครอะใครไม่รู้เห็นเด็กโกนจุกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่ามีแต่ผมผมเป็นคนสัมผัสไม่ได้
อืม อือหือ
ผมไม่เคยเจอด้วยตาตัวเองกับตา
คือไม่ไม่ได้เคยเจอจ
จั
งๆแต่ว่าถามว่าฟังแล้วเชื่อไหมก็เชื่อ
งๆ เชื่อก็เชื่อเพราะว่าที่บ้านเรามีของแบบนี้เยอะ
อืม อือหือ
มีเยอะมาก
อือหือ
พ่อผมสะสมรักยมกุมารทอง
อือหือ
พ่อแก่ที่บ้านผมเนี่ยนะเป็นพ่อแก่ที่มีอายุนานมาก
อือหือ ครับ
เป็นมรดกที่ได้มาจากคุณปู่เป็นพ่อแก่แบบทำด้วยเศียรดินเจ็ดป่าช้าพี่
อุ้ย
เดี๋ยวถ้ามีรูปเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูคือน่ากลัว
ครับ
คือจะเป็นเศียรพ่อแก่ที่ ไม่ได้มีความแบบวิจิตรศิลป์เป็นลายที่เป็นมีความสวยงามเลยแต่จะเป็นพ่อแก่ที่แบบน่ากลัวตั้งอยู่ในห้องพระแล้วแบบคือตาท่านจะดำๆแล้วก็จะคือถ้าไปจับแรงๆเนี่ยหลุดนะมันจะเป็นเหมือนกระดาษอะไรสักอย่าง
อือหือ อืม
แล้วคือพ่อก็จะบอกว่าจับเบาๆถ้าจะยกยกจับเบาๆเพราะว่าเก่ามากแล้วมีมาเป็นร้อยปีแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็หลุดได้
หลุดได้แล้วคนไปเจอเนี่ยประจำพี่คนแบบคือคนเนี่ยเหมือนกันเวลาญาติที่แบบมาที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนอนอยู่ข้างล่างบ้านก็จะมาเห็นแบบมีคนแก่แบบหนวดยาว
ยังไงคะ อืม
แล้วก็เนี่ยโน้มตัวลงมาแบบเพื่อจะมาชะโงกดูหน้าเขาที่กำลังกำลังนอนอยู่แบบคนนอนอยู่แล้วเห็นคนแก่ลงมาแล้วหนวดขาวอย่างเงี้ย
อุ๊ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
อย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องมูที่บ้านผมเยอะแต่ผมมาเป็นคนไม่เคยเจอ
อือหือ
ใช่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น
ไม่แล้วแล้วกับเราเองเนี่ยพ่อแก่เคยมาหาไหม
ไม่เคยมาหาพี่
แล้วเคยแสดงแบบอิทธิฤทธิ์หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเลื่อมใสศรัทธา
คือคือว่าห้องนอนผมเนี่ยจะติดกับห้องพระเลยที่บ้านครับพี่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่
จ้ะ
<laughs> รวม
อ่านึกออกอืม
อยู่แค่กั้นกำแพง ถัดไปเท่านั้นเอง
อือหือ
ผมเองก็ไม่เคยเจอแบบเป็นตัวเป็นตนจะๆแต่วันหนึ่งเนี่ยเคยมีแบบเพื่อนมาหาที่บ้านพี่อ๋องเพื่อนมาหาที่บ้านแล้วบางทีเราอาจจะเสียงดังเราคุยกันเราเล่นกันเสียงดังแล้วดึกมากแล้วแล้วผมได้ยินเสียงเนี่ยคนทุบกำแพงอ่ะที่ติดกับห้องพระเนี่ยทุบปัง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 
อืม เหมือนทุบจากในห้องพักออกมาอ่า
ทุบจากในห้องพระแล้วก็ทั้งทั้งที่ไม่มีคนอยู่นะไม่มีใครอยู่เลยมีแต่ผมที่อยู่บ้านแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนนอกนั้นเราไม่มีพ่อแม่ไม่ได้อยู่พี่น้องเราไม่ได้อยู่แต่เสียงเนี่ยทุบกำแพงออกมาจากในห้องพระปัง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 แล้วเงียบกันหมด
และเพื่อน เออ
แล้วก็ อ่ะกลับกันดีกว่าเนาะพวกมึงนะ
เหมือนเตือนอย่างนี้ไง
อ่ากลับดีกว่าไว้เจอกันวันหลังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเตือนว่าเสียงดังมากแล้วนะ
ประมาณนี้ที่ถ้าที่เจอสิ่งแปลกๆก็จะประมาณนี้
ใช่ไหม อีกหนึ่งเรื่องที่ทางทีมงานขอข้อมูลมาแล้วเราอ่านแล้วเราเอ๊ะมากเลยนะเรารู้สึกแบบคุยน่าสนใจจังเลยอะไรเงี้ยคือมีความเชื่อเรื่องของดวงจันทร์และพระอาทิตย์
ครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับพี่
ยังไงอะมันก็ดูใกล้ตัวเรามากเลยนะเพราะเราก็ต้องเจอดวงจันทร์ก็ต้องเจอพระอาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ในสายของความเชื่อแง่มูเตลูอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแปลกอะ
อืม ผมคิดว่าเรื่องของดวงดาวเนี่ยมันอาจจะดูไกลก็ไกลนะแต่จะว่าใกล้ก็ใกล้
อะแต่อย่างดวงดาวอย่างเงี้ยพี่เชื่อนะ
พี่เชื่อไหม
ดาวย้ายอย่างเงี้ยเชื่อเชื่อมากร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าผม ผม ผมก็เชื่อเรื่องอย่างนี้ผมเชื่อเพราะผมเชื่อว่าเรื่องดวงดาวเนี่ยมีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นเรื่องของจังหวะจะโคนการ
อืม
ขึ้นลงของชีวิตของกราฟชีวิตเรา
ถูกต้อง
ผมก็ก็เชื่อให้เหตุผลในเป็นเรื่องๆแบบนี้ใช่
อ่าฮะ อะไรอย่างพระจันทร์น่ะ
พระจันทร์ก็พี่
ก็ดวงดาวดวงหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ตอนกลางคืนพี่ก็เห็นดวงจันทร์ถูกต้องไหมครับแล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยมองเห็นถึงความจริงในสัจจะสัจธรรมความจริงอะไรในบางอย่างเท่านั้นเองว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมนุษย์เรามันก็ตัวนิดเดียว
ว่ายังไงครับ อ่า
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งหนึ่ง
เป็นหนึ่งจุดบนจักรวาลนี้ที่โอ้โห
เป็น ประมาณนั้น ที่มัน
ใหญ่โตมากกว่าที่เราคิดเยอะ
<laughs> เป็นอันนั้น ใช่ใช่ใช่แล้วมันมันอาจจะไม่ได้เรื่องของการมูเพื่อเห็นแล้วขอพรขอให้รวยขอของานอย่างเดียวไม่ใช่แต่มันเป็นการมองสังเกตแล้วเพื่อวางตัวเองลงในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมากมากกว่าพี่อ๋อง
อืม อันนี้ชอบแนวคิดนี้นะเพราะอะไรรู้ป่ะบางทีอ่ะพอเราอยู่ในโลกมนุษย์มากเกินอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะมีความแบบเหลิงว่าเราเป็นมนุษย์ที่อยากจะทำอะไรก็ทำได้
อ่า ครับ
จะต้องสู้กับมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
พอเราเหลิงไปมากๆแล้วเราลืมตัวจนบางทีเราลืมมองว่าแท้จริงแล้วเราเป็นเพียงแบบสิ่งเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆไม่ต้องแบบพระอาทิตย์ดวงจันทร์หรอกนะ
สิ่ง สิ่งเลย ครับ
แค่ภัยธรรมชาติอะบางอย่างเรายังสู้ไม่ได้แล้วเลยอะ
ใช่
แค่ฝนตกหนักมากๆเราต้องน้ำท่วมอัดสึนามิอย่างเงี้ย
สึนามิ อ่า แผ่นดินไหว
ถูกต้องเรายังสู้ไม่ได้เลยอะดังนั้นน่ะความคิดเนี้ยดี
ใช่พี่ เพราะ ก็เพราะว่าผม
เป็นความคิดที่ทำให้เราแบบเจียมตัว
เจียมตัวว่าว่าว่าเราไม่มีทางใหญ่ไปกว่าธรรมชาติ
ถูก เออลด
อะไรอย่างเงี้ย
ลด
อ่ามัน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 ก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการขอพรเพื่อเพื่อให้ได้อะไรสักอย่าง
อืม ครับ
ครับแต่เป็นการวางปลงในบางเรื่องที่
เตือนตัวเอง
เตือนตัวเองเตือนตัวเองลดอัตตา
อืม อ่า
อ่าประมาณนั้น
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ชอบนะครับ
<laughs> ครับ
วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของของคำว่ามูเตลู
ครับ
เพราะบางทีอ่ะเราก็อยากจะฟังคนที่แบบอาจจะไม่ได้มีความเชื่อหรือหลงไหลมากๆแบบหม่อมเอ็มก็ได้อย่างเงี้ยนะครับอ่ะสุดท้ายจะฝากผลงานนิดนึงมีอะไรติดตามกันบ้างตอน
ครับ ครับ ฝากไว้ด้วยครับก็ตอนนี้ใกล้กำลังจะ on air นะครับซีรีส์สัตว์เสือนะครับช่องโมโนยี่สิบเก้านะครับใกล้ๆนี้แน่นอนครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นครับพี่มีในรอยทรายมี Love at First Night นะครับประมาณนั้น
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ผมถ่ายก็ถ่ายไว้เยอะแล้วครับ
เยอะมากนะ
ครับ
แบ่งให้พี่เล่นบ้างได้ไหม
พี่อ๋องมีเยอะแล้วพี่อ๋อง
ไม่จริง
พี่อ๋องเยอะแล้ว
ไม่จริงแล้วไอติมล่ะฝากไหมไอติม
ไอติมก็ฝากด้วยครับเอ็มสครีมนะครับเป็นไอศครีมกะทิสดของผมเองนะครับเป็นธุรกิจที่ต่อยอดมาจากคุณพ่อฮะ
เอาล่ะยังไงฝากผลงานของหม่อมเอ็มแล้วก็ เอ็ม สครีม
เอ็มสครีมครับ
เอ็ม สครีมของหม่อมเอ็มด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากกับหม่อมเอ็มัจ้า
คร บขอบคุณครับพี่อ๋องครับ
เอาละจากครั้งหน้านะครับจะมีเรื่องราวมูมูอะไรมาฝากกันจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาเล่าเรื่องลี้ลับหรือเรื่องมูเตลูติดตามกันให้ได้ห้ามพลาดนะครับกับรายการโต๊ะมูบูชานั่นเองนะครับขอบคุณด้วยนะครับขนมปังกรอบตาโฮมี่โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้มีทั้งหมดหกรสชาตินะครับงาขาวงาดำมะพร้าวกลิ่นไก่กลิ่นชีสและสาหร่ายโนรินั่นเองครับสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น บิ๊กซี โลตัส แมคโคร และออนไลน์ที่ Shopee นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถติดตามโปรโมชั่นส่วนลดได้เลยที่เพจ โฮมี่คลับ นั่นเองนะวันนี้อ๋องและหม่อมเอ็มลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ